กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธครับท่านผู้ชมยินข่าวว่าน้องพุทโธเพิ่นมานั่งสมาธิมาหาหลวงปู่ครับท่านผู้ชม มากราบพระมาทำบุญเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องพุทโธเพิ่นเดินทางมาทำบุญครับ บ่าวแอมเราทงหูยินข่าวกับบ่ล่อซ่าล่ะครับผมท่านผู้ชม บ่ล่อซ่าได้ติดตามมากับน้องพุทโธทันทีครับเพื่อที่จะไปหาตัวเลขดีๆเด็ดๆไปฝาก เอฟ ซี ครับน้องพุทโธเพิ่นทำสมาธิอยู่ข้างในครับท่านผู้ชมทำสมาธิอยู่ข้างในเนาะครับเนาะกับหลวงปู่อยู่ข้างในครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราส่งสิพาไปถามน้องพุทโธครับว่าเห็นอีหยังแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะมีดวงวิญญาณต่างๆบ่อยู่ในนี่ สิได้เลขหรือสิได้หยังหรือสิเป็นจังไดครับก็ไปรับชมรับฟังกับน้องพุทโธกันครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชม เนาะครับเพิ่นกำลังนั่งสมาธิอยู่ครับ ตั้งดีครับโอ้สร้างใหญ่ครับท่านผู้ชม อยากเสนอนเสนอนแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันสักก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งความสวยงามโอ้พญานาคราชครับท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชมก็เห็นตัวน้องพุทโธแล้วครับ เห็นน้องพุทโธแล้วครับนั่งสมาธิอยู่ข้างในครับท่านผู้ชมเนาะ สาธุสาธุสาธุคุ้มครองลูกหลานเด้อครับ ขนคิงลูกหยาบหยาบเลยครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราตรงนิทาอยู่ข้างนอกครับเสียงบ่ได้ดังเด้อครับเด้อ เสียงบ่ได้ดังรบกวนน้องพุทโธครับ ให้น้องเพิ่นนั่งสมาธิแล้ว บ่าวแอมเราตรงก็จังสิไปถามน้องพุทโธได้อเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเห็นอีหยังครับ จิตเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะถอดออกจากจิตแล้วนั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วก็สอบถามน้องพุทโธกันเลยครับน้องพุทโธเห็นอีหยังแหน่เว้าสู่ เอฟ ซี กับบ่าวแอมเลาะทุ่งฟังได้บักล่ะ
ครับ ผมนั่งสมาธิครับ
นั่งสมาธิเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
กะ
เป็นจังไดบักล่ะ
กะเห็นผีหลายครับ
เห็นผีหลาย
ครับ
โอ้เห็นผีหลายครับครับ
เห็นผีหลายผมกะสวดแผ่เมตตาไปให้เพิ่นครับ
ครับผม
แล้วทีนี้กะ ผมกะเห็นหลวงปู่ครับ
เห็นหลวงปู่
ครับ
อืม
ผมกะเลยกราบเพิ่นครับ
กราบหลวงปู่บ่บักล่ะ
ครับกราบหลวงปู่ครับ
ครับ
แล้วก็นั่งอยู่ข้างล่างคุยกับเพิ่นครับ
อืมนั่งคุยกับเพิ่นเนาะ
ครับ
ครับผมสาธุสาธุกราบนมัสการเด้อหลวงปู่กันถ้ารับฟังอยู่นี่เนาะครับเนาะลูกหลานมาขอเพิ่งพาอาศัยบารมีมาทำบุญครับหลวงปู่
ครับ
จังจังไดอีกบักล่ะ
กะคุยกันหลายเรื่องครับ
ครับ
กับทั้งเรื่องเพิ่นให้คาถาอาคมครับ
เพิ่นให้คาถาอาคมน้องพุทโธอีก
ครับผมก็จำได้อยู่ครับ
โอ้สาธุสาธุเป็นบุญเป็นกุศลหลายเนาะครับเนาะ
ครับ แล้วก็เรื่องมาแต่ไสครับ
ครับ
หลวงปู่เพิ่นก็ว่าไอ้หนูเจ้ามาจากที่ไหน
อืมครับ
ผมก็ว่า ผมก็ว่ามาจากศรีสะเกษครับ
โอ้มาจากศรีสะเกษเนาะครับท่านผู้ชมเนาะสาธุสาธุสาธุไปที่จังไดอีกเห็นหยังอีกบ่ล่ะ
ครับ ผมกะบ่กะบ่ได้เห็นหยังครับ ผมก็คุยกับหลวงปู่ครับ
โอ้คุยกับหลวงปู่เห็นผีเห็นหยังอยู่บ่ฮึ
ก็เห็นหลายอยู่ครับ
โอ้ก็มีเนาะ
ครับแต่ไอ้แดงก็มานำครับ
ครับผม โอ้ไอ้แดงก็มานำ
ครับ มันก็แล่นหลิ้นครับ
ไอ้แดงแล่นเล่นบ่
ครับ
อืมครับครับ
มันแล่นทั่ววัดที่ครับ
โอ้แล่นทั่วบ้านเลยบ่ <laughs> ครับ
ครับ มันบ่เคยเห็นครับ
ครับผม
มันบ่เคยมาครับ
ครับ
ครับ หลังจากผมจะออกจากจิตนั่งสมาธิ ผมก็กราบหลวงปู่ออกจากจิตนั่งสมาธิ ไอ้แดงมันก็แล่นคาบเลขมาครับ
ไอ้แดงอะนะ
ครับ
โอ้มันแต่น้องพุทโธนี่บ่ได้ไปถามตัวเลขกับหลวงปู่บ่
ครับยังบ่ทันถามครับ ไอ้แดงมันเอาสมุดจดเลขใส่ปากมันก็แล่นมาหาผมครับ
โอ้ โอ้ย
ครับมันฝ่าวแล่นนี่ครับ
ครับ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 
มันก็บอกว่า มันก็บอกว่าพ่อพ่อได้เลขแล้วมันว่าจั่งซี้ครับ
อืม อืม
มันก็เอามาให้บักหลาเบิ่งครับ
ครับเป็นเลขตัวใดน้องพุทโธ
เป็นเลขกะ แต่เลขผมขอคิดก่อนนะครับ
ครับครับครับ อ่ะคิดเบิ่ง
เลข หกสามครับ
หกสามเนาะ
ครับ
ครับผมหกสามครับท่านผู้ชมหกสาม เป็นตัวเลขหกสามเด้อครับสาธุสาธุสาธุ จังไดอีก
ครับมีแค่นี้ล่ะครับ
มีได้แค่นี้
ครับ
เลขสามตัวบ่มีบ่
บ่มีครับ
<laughs> โอ้ได้เลขสองตัวไอ้แดงหามาให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
อืมอันนี้ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชม ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางครับน้องพุทโธมาทำบุญ น้องพุทโธมาทำบุญก็ได้มาติดตามเบิ่งบารมีของน้องพุทโธนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะโอ้ยพระใหญ่ครับท่านผู้ชมคุณ พระใหญ่ขาวงามสง่าราศีดีหลายครับท่านผู้ชม โอ้เนาะครับเนาะ มีหยังอีกบ่บักล่ะไอ้เด็ก
มีแค่ มีแค่นี้ล่ะครับ
มีแค่นี้เนาะ
ครับ
บักลากระจำคาถาอาคมได้บ่นี่
ครับ
โอ้ครับผมครับบ่บ่ขออนุญาตบ่ถามน้องพุทโธเนาะครับเนาะเป็นคาถาของเพิ่นเองครับก็บ่ขออนุญาตถามน้องพุทโธ บัดที่นี้ มีหยังอีกอยู่บ่บ่มีเด้เนาะน้องพุทโธเนาะ
ครับบ่มีครับ
ครับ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 ก็ขอขอบคุณขอบคุณน้องพุทโธหลายๆครับ ที่ให้ตัวเลข เด็ดๆบ่าวแอมเราตรงกับ เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมไอ้แดงไปหามาให้ไปเอามากับหลวงปู่ส่วนมากนี่คันถ้าไปเอากับหลวงปู่นี่สิบ่พลาดเนาะครับท่านผู้ชมคืองวด ว่างหันน่ะล่ะหลวงปู่พาไปบุกกองสลาก งวดก่อนๆน่ะหลวงปู่พาไปบุกกองสลากก็ได้เลขห้าแปดมากับเขาตรงๆ งวดนี้ไอ้แดงไปเอากับหลวงปู่มาอีกครับไปเอากับหลวงปู่มาอีกได้หกสามอุ้ยสามหกครับสามหกครับ หกสามหรือหกสามสามหก
หกสามครับ
หกสามเนาะ
ครับ
อืมหกสามหกสาม บ่าวแอมกับเราทงกับความจำบ่ค่อยดี
ครับกลับกันนำก็ได้ครับแล้วแต่ครับ
เอา เอากลับกันนำก็แล้วแต่เนาะน้องพุทโธเนาะ
ครับ
อืมครับก็ขอขอบคุณขอบคุณน้องพุทโธหลายๆครับขอบคุณครับน้องพุทโธสวัสดีครับสวัสดีครับสาธุหลวงปู่สาธุเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็ขออนุญาต
สวัสดีครับ
สิถ่ายวิวให้ในคราวหนึงครับเบิ่งก่อน เบิ่งก่อนครับนี่ บารมีหลวงปู่ครับสาธุสาธุคุ้มครองลูกหลานด้วยสาธุ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องพุทโธครับท่านผู้ชม ตัวเลขของน้องพุทโธเนาะครับเนาะเป็นเลขหกสามครับหกสาม หกสามสามหกกลับหน้ากลับหลังกันก็ได้เนาะครับน้องพุทโธว่าเนาะครับเนาะ ไอแดง ไปขอมากับหลวงปู่ครับไอแดงก็คือกุมารทองล่ะครับท่านผู้ชม เป็นกุมารทอง ครับเป็นกุมารทองของน้องพุทโธเนาะครับเนาะมาอยู่นํครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขหกสามหกสามครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งกับน้องพุทโธครับปัญหามีโชคครับปัญหามีโชคใหญ่ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราตรงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ